วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรคะ วันนี้เราเรียนถึงเรื่องอะไรคะ ประโยชน์ของข้อมูลใช่ไหมคะเด็กๆทราบไหมคะว่าข้อมูลหมายถึงอะไร ทราบหรือเปล่า เด็กๆทราบไหมคะว่าข้อมูลหมายถึงอะไร อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ครูตาให้เด็กๆดูภาพ ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆดูภาพอะไรเมื่อกี้นี้คะ ภาพลอยกระทงใช่หรือเปล่าคะภาพลอยกระทง ก็คือข้อมูลชนิดหนึ่ง ที่เด็กๆดูภาพลอยกระทงเมื่อสักครู่นี้ก็คือข้อมูลชนิดหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูสิคะว่า ข้อมูลเนี่ย ประโยชน์ของข้อมูลคืออะไรนะคะ ข้อมูลนะคะมีประโยชน์มากมายนะคะ มากมายเลยมีประโยชน์มากมายในการทำงานแล้วก็ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ แล้วมีประโยชน์มากมายเลย การที่เรา นำข้อมูลนะคะ ที่ได้จากแหล่งต่างๆเนี่ยมาใช้นะคะได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสม จะทำให้เราได้รับประโยชน์ หลายๆอย่างนะคะ ไหน เด็กๆคิดว่าข้อมูล ประโยชน์คืออะไรบ้างคะทราบไหมไหนลองเท้าความกันก่อน ลองเชากันที่ก่อนที่คุณครูจะสอนขึ้นไปว่าประโยชน์ข้อมูลมีอะไรบ้างอ่ะ ใครตอบได้บ้างคะ มีไหม มีใครตอบได้บ้างคะ ไม่มีใครตอบได้เลยเพราะฉะนั้น มาเลยเปิดสมุดเรามาจดความรู้กันเล็กน้อยนะคะ เรามาจดความรู้กันหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะทราบว่า ประโยชน์ของข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะ ขึ้นที่กลางหน้ากระดาษเลยนะคะว่าอะไรคะ ขึ้นกลางหน้ากระดาษว่าอะไรคะกลางสมุดว่าไง ประโยชน์ของข้อมูล ขึ้นไว้เลยค่ะ นักเรียนไปทางด้วยนะคะนำสมุดขึ้นมาเลยนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยและขึ้นกลางหน้ากระดาษว่า ประโยชน์ของข้อมูล เรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของข้อมูลมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ มีอะไรบ้างคะเดี๋ยวมาดูกันข้อที่หนึ่ง อ่านพร้อมกันสิคะข้อที่หนึ่งทำไม เขาบอกว่าทำให้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง และตรงตามความเป็นจริงใช่ไหมคะอย่างเช่น เราดูอะไรคะดูข่าวใช่ไหมคะ ดูข่าวจากโทรทัศน์เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องไหมคะ แต่ตอนนี้ข่าวอะไรกำลังดังเอ่ย ข่าวอะไรคะ ข่าวน้ำท่วมกำลังดังอยู่นะคะซึ่งตรงตามเป็นความเป็นจริง จดเลยนะคะข้อที่หนึ่ง คนที่เสร็จแล้วรอเพื่อนสักครู่นะคะ เสร็จหรือยังคะ ยังครับสักครู่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะคะทำให้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง และตรงตามความเป็นจริง เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ว่ายังไงคะ นำข้อมูล มาใช้วางแผนการทำงานได้อย่างถูกต้อง หมายถึงอะไรคะหมายถึงการที่เรา คิดถึงข้อมูลแล้วเราจะทำงานเราต้องคิดแล้วล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าสมมุติว่าวันนี้เราจะไปไหนเอ่ย ตอนเย็นหลังเลิกเรียนเราจะไปไหนกันคะ ไปลอยกระทงใช่หรือเปล่าคะเราก็ต้องคิดล่วงหน้าไว้แล้วว่า เราจะไปลอยกระทงที่ไหนใช่ไหมคะและก่อนที่เราจะไปลอยกระทงเราต้องทำอะไรให้เสร็จก่อน อะไรคะถ้าเด็กๆมีการบ้านก็ต้องทำอะไรคะทำให้เสร็จใช่ไหมคะ ถึงจะไปเที่ยวกันได้ เสร็จไหมคะข้อ2รอเพื่อนตั้งหน่อยค่ะ รอเต่าตุ้มเตี้ยนมาแถวนี้หน่อย เดี๋ยวรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จยังเอ่ยตรงนี้เสร็จยังคะ เมื่อเสร็จแล้วเราไปข้อที่3นะคะประโยชน์ข้อที่3เขาว่าอย่างไรเอ่ย ว่ายังไงคะ
ช่วยให้สามารถตัดสินเรื่องราวต่างๆบนพื้นฐานทางข้อมูลถูกต้อง
เขาบอกว่าช่วยให้สามารถนะคะ ตัดสินเรื่องราวต่างๆบนพื้นฐานข้อมูลที่ถูกต้อง อย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เพื่อนเถียงกันใหญ่เลยว่า ชื่ออะไรนะที่เอาสตังค์ของผมไปอะชื่ออะไรคะ
การแล้วก็จตุพร
จตุพรกับ
เวชการ
เนตรกันใช่ไหมคะ เถียงกันใหญ่เลย เถียงกันใหญ่โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าใครถูกใครผิดก็เถียงกันเธอเอาของฉันไปฉันเอาของเธอไป ใช่ไหมคะตอนนี้เรายังไม่รู้จักเรายังไม่รู้เลยว่าใครถูกหรือใครผิดนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ถูกต้องเราจะต้องรู้ก่อนว่า เรื่อง ต้องสืบสาวให้ดีว่าข้อมูลชนิดนี้ถูกหรือเปล่า ต้องถามพยานนะคะว่า เห็นเหตุการณ์ไหม ถูกต้องหรือเปล่า นะคะ และนี่คือข้อที่3ช่วยให้สามารถตัดสินเรื่องราวต่างๆบนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง เหมือนถ้าเรายังไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยเราก็ไม่สามารถตัดสินได้ใช่ไหมคะ เพราะเราไม่ทราบว่าเรื่องนั้นจะถูกหรือว่าผิด เสร็จไหมคะ ใครยังไม่เสร็จคะ5 คน เร็วครับเต่าคานตุ้มเตี้ยมเร็วๆหน่อย กระต่ายเขาไปถึงฝั่งแล้วกระต่ายก็จะไปถึงเส้นชัยอยู่แล้วเต่ายังคานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม กระต่ายไปนอนคอยแล้ว ดูสิข้อต่อไปเต่าจะแซงไหม เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วเต่าบอกเสร็จแล้วครับ ต่อไปไปข้อที่4เลยประโยชน์ข้อที่4โอ้ยยาวด้วยอะไรคะ
ทำให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการพิจารณาและตัดสินใจในการทำงานได้ถูกต้องและเหมาะสม
ทำให้สามารถ นำข้อมูลไปใช้ในการพิจารณา และตัดสินใจในการทำงานได้ถูกต้องและเหมาะสม ข้อนี้ยาวหน่อยสงสัยต้องทิ้งช่วง5 นาทีพอไหม มากเกินไป <laughs> นะคะข้อที่4ทำให้สามารถนำข้อมูล ไปใช้ในการพิจารณา และตัดสินใจในการทำงาน ได้ถูกต้อง และเหมาะสม โอ้ยเต่าเสร็จก่อนเหรอข้อนี้เต่าเสร็จก่อน กระต่ายมัวหลับอยู่ เวลาเขียนก็ต้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะไม่ใช่รีบเขียนแต่ว่า ไม่เรียบร้อย รอสักครู่ค่ะรอสักครู่นะคะเพื่อนยังไม่เสร็จอีกยังมีอยู่นะคะ ใครยังไม่เสร็จอีกคะมีไหมคะ โอ้ย ต่อไปนะคะและข้อสุดท้ายนะคะ และข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่5ว่ายังไงคะ
ทำงานเป็นระบบไม่มีความซ้ำซ้อน
ขอโทษทีนะคะทำให้การทำงานเป็นระบบ ไม่มีความซ้ำซ้อนนะคะครูตาขอโทษทีนะคะตกตัวอะไรไปคะ ตกนอหนูไปนะคะ ทำให้การทำงานเป็นระบบ ไม่มีความซ้ำซ้อน ช่วยให้ประหยัดเวลา ลองชาวดูว่าอะไรตัวพยัญชนะอะไรหายไป โอ้ยังเก่งแสดงว่าเก่งมาก สามารถรู้ว่าพยัญชนะตัวไหนหายไป รอสักครู่มีอยู่ก่อนเพื่อนยังก้มหน้าก้มตาเขียนอยู่เลยยังเขียนยังเมามันเลยนะคะ แค่นิดเดียวทำเมื่อย ส่วนมากเสร็จไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็ได้ทราบถึงอะไรคะ ทีนี้เด็กๆรู้หรือยังว่าประโยชน์ของข้อมูลมีกี่ข้อ กี่ข้อคะ ประโยชน์ของข้อมูลมีทั้งหมด5ข้อใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่าง